Yang ke seterusnya Befik dia kita nak pergi ikut ti berkenaan dengan ganing sikit sebanyak weh.
Ya. Hmm.
Berkenaan dengan undang-undang.
Ha, undang-undang ni sehari ya kita ni duk kena tahu undang-undang dan duk kena panggil kita kena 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 tahu dan serta buat.
Mhm. Iya. Hmm.
Hmm.
Lepas tu hari ni ni sesi ha, ton yang kita nak senda kepada adik kakak, nak betul kepada adik kakak ni berkenaan dengan umur.
Ya. Hmm.
Umur hak kes jenayah.
Ya.
อายุความในคดีอาญา Lagu mana adik kakak kita pergi dengar bersama dengan Encik Surasak Ratanapan selaku Timbalan Pendakwa Raya wilayah uh, hak wilayah Kanchanaburi adik kakak dia.
Hmm. Ya.
Silakan kita ikuti bersama.
Okey, silakan.
สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข้อกฎหมายในเรื่อง อายุความในคดีอาญา อายุความในคดีอาญาก็คือ ระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ซึ่งถ้าหากเราไม่สามารถดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในระยะเวลากำหนด ก็จะส่งผลให้คดีขาดอายุความ และทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายได้ครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า ได้แบ่งประเภทอายุความออกเป็น ห้า ประเภท โดยพิจารณาจากอัตราโทษสูงสุดในแต่ละฐานความผิดได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุดเป็นโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก ยี่สิบ ปี เช่น ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหากระทำชำเรา ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ ยี่สิบ ปี ประเภทที่ สอง ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า เจ็ด ปี แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี เช่น ข้อหาชิงทรัพย์ ข้อหาปล้นทรัพย์ ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ สิบห้า ปี ประเภทที่ สาม ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า หนึ่ง ปี ถึง เจ็ด ปี เช่น ข้อหาลักทรัพย์ ข้อหาฉ้อโกง ข้อหาดังกล่าวเหล่านี้มีอายุความ สิบ ปี ประเภทที่ สี่ ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกกว่า หนึ่ง เดือน ถึง หนึ่ง ปี เช่น ข้อหาหมิ่นประมาท ข้อหาบุกรุก ข้อหาเหล่านี้มีอายุความ ห้า ปี และประเภทสุดท้าย ความผิดที่มีอัตราโทษสูงสุด เป็นโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง เดือนลงมา หรือโทษอย่างอื่น หรือความผิดที่มีเฉพาะโทษปรับอย่างเดียวไม่มีโทษจำคุก เช่น ข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า ข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ข้อหาดังกล่าวเหล่านี้มีอายุความ หนึ่ง ปี อายุความในคดีอาญาดังกล่าวจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เช่น นับแต่วันที่มีการฆ่าผู้อื่น หรือนับแต่วันที่มีการข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การเริ่มนับอายุความในคดีอาญา ยังมีข้อยกเว้นเฉพาะสำหรับบางฐานความผิดที่กฎหมายถือว่าเป็นความผิดต่อเนื่อง ความผิดต่อเนื่องก็คือ ความผิดที่กฎหมายถือว่าผู้กระทำความผิดยังคงกระทำความผิดอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะมีการหยุดการกระทำเช่นว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง ความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง อายุความจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อผู้กระทำความผิดได้มีการปล่อยตัวผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังแล้ว ดังนั้นความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังนั้น อายุความจะไม่เริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่มีการหน่วงเหนี่ยวกักขังครับ หากท่านต้องการจะดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิด ท่านจะต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในกำหนดอายุความตามแต่ละฐานความผิดครับ หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมาย หรือต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมาย ท่านสามารถโทรติดต่อที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด สวัสดีครับ